ต่อไปใส่สดจั่งใด
ยกก่อน
ยกซด อืมเนาะ
อันนี้ก่อน
แต่อีตน อันนี้จั่งใด มันก็ได้น้อยแหล้วเนาะ
นะ
แม่นบ่
ได้หน่อย
อืม ยกซดบ่เป็นหยังดอก
อืมอันนี้ก็สดบ่ได้อีก
อืม <laughs> มันซดบ่ได้ ไปก็มาเด้อจ้าทุกคนกินข้าวเนาะ มื้อแรกของ หลังจากที่เรามาไทยเนาะ มื้อแรกขอกินส่ำนี้เนาะ มื้อต่อไปก็อาจจะหมูปิ้งข้าวเหนียว ตอนนั้นบ่มีช้อนนะทุกคนบ่มีบ่วง ถึงขั้นยกถ้วยซดเลย เพราะว่าบ่มีหยังที่จะซดน้ำเลยเนาะจ้ะทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มื้อนี้นะทุกคนออนจะเข้ามาร้าน ยี่สิบ บาทอีกแล้วจ้า เข้ามาเลยตกใจเนาะมีหมาอยู่หน้าประตูนะทุกคน มื้อนี้นะทุกคนออนก็จะพาแฟนมาซื้อบ่วงซื้อถ้วยซื้อหม้อซื้อกระทะซื้อจองซื้อแบบ โอ้โห หลายๆอย่างอะทุกคนต้องมาเลือกเบิ่งก่อนเนาะ กระซ้ำก็ยังบ่เอาเพราะว่างบเราบ่พอนะ เราอ่าทยอยซื้อข้าวทีละน้อยดีกว่านะทุกคน เพราะว่าเงินมันบ่พอ <laughs> ค่อยๆทยอยแล้วกันเนาะ เพราะว่าร้านอาหารนี่เพิ่นก็ไกล ไกลห้องไกลบ่อนพักน่ะนะ ก็เลยแบบ อืม พากันเลือกว่าจะเลือกเอาอันใดดี กระทะอันละสองร้อยห้าสิบบ่หรือว่าอันเท่าใด ก็เลยบอกว่าเอาอันละเก้าสิบบาทก่อน บ่ว่าหยังนะ ย้านงบมันบ่พอ เพราะว่าเอาหลายอย่างเนาะ บ่จะบ่แม่นจะว่าเอาอย่างเดียวนะทุกคน เอาหลายอย่างมากมากเนาะ งบแค่พันหนึ่งนะ อันนั้นไว้กันว่าเออพันหนึ่งพอเด้อ แต่ต้องมีหม้อมีหยังให้พร้อม เพราะว่าตอนพวกออนเห็นคลิปแรกแรกนะ ว่าตอนนั้นบ่มีบ่วงบ่มีถ้วย โอ้ย น่าสงสารขนาดชีวิตตัวเองนะทุกคน คือตอนนี้เราเริ่มแบบสร้างหลักปักฐานได้แล้ว เราก็อ่าเริ่มมาแบบ เราก็ซื้อหั้นซื้อนี่เข้าห้องเรา เพราะว่าเราจะจงรัก เราจะ อ่าจงหลักปักฐานอยู่นี่ก่อนเนาะ เพราะว่าการที่ตอนนั้นเราบ่กล้าซื้ออิหยัง แล้วก็เงินมันก็บ่ค่อยมีเนาะ อิหยังที่มันบ่จำเป็นเราก็บ่ได้ซื้อ เพราะว่ากับข้าวกับน้ำก็คือว่าล่ะ มันหายากเนาะ บ่คือตอนอยู่ในปัจจุบันนี้กับข้าวกับน้ำมีขายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนาะ อยู่จนแบบว้าย อ้าว นี่เลยจ้ะทุกคน ออนก็พาแฟนไปซื้อ มันจะมีติ๊บข้าว โอ้ บอกเลยว่าร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนี่มีทุกอย่างอีหลีนะทุกคน นับตั้งแต่ครกสาก <laughs> สากกระเบือยันเรือรบ อ้า เรือบ่มี มีแต่ของเล่นเด็กน้อยเนาะ เรือรบนี่ก็มี มีแต่ของเล่นเด็กน้อยเด้อจ้า <laughs> นานๆเว้าไปแล้วเนาะทุกคน นี่หาแนวใส่บ่วง หากระปุกใส่แป้งนัว ใส่หมากพริก ใส่เกลือไว้เนาะ เพราะว่า อ่า ใส่ปลาแดกปลาหยังไว้ เพราะว่าเราจะใส่กระปุกไว้ดีกว่า มันจั่งสิเป็นแบบบ่ต้องใส่ถุงหั้นนะ มัน เราแบบมันตักยากตักหยังหั้นนะ หากระปุกหาหยังใส่ก่อนเนาะ เพราะว่าตอนแรกแรกนะเราก็ต้องหาสิ่งที่มันสบายให้เราก่อนเนาะ ที่มันบ่อันนั้น แล้วก็เอาไม้แขวนเพิ่ม เพราะว่าบ่มีไม้แขวนเนาะ กระปุกอันนี้ยี่สิบบาทก็หลายโพดเนาะ เอาอันแบบดีดีแหน่จักหน่อย นี่อันละยี่สิบห้าบาทเนาะ คือสิใช้ได้หลายนะ พวกแป้งนัว พวกรสดี <laughs> ออนก็ถามแฟนที่เอาเอาตัวนี้บ่ แฟนบอกว่ามันใหญ่โพด เพราะว่ามันใหญ่ก็ดีได้แบบนี้ ฝามันคือสิปิดดี อีกอย่างมันก็มีบ่วงน้อยน้อยอยู่ข้างในนำ เวลาเราเปิดฝาแล้วเราก็ใช้บ่วงของมันตักพวกแป้งนัว พวก พวกเกลืออิหยังประมาณนี้หั้นนะทุกคน เวลาเราสิเอาหยังเราก็แบบ เออ เบิ่งก่อนอิหยังประมาณนี้ นี่แหละเนาะจ้า แล้วเราก็ไปหาเพิ่มว่าอิหยังที่มันขาด มันขาด มันเกิน มันหายเนาะ เราก็ไปหาเพิ่มเพื่อว่าจะได้มาใช้มาสอย มีกระจกพร้อมเนาะ แต่ยังบ่เอาดอก เพราะว่ามันยังบ่จำเป็นเนาะ เราบ่ค่อยได้ส่องกระจก <laughs> ไปหาเอาที่มันแบบจำเป็นจำเป็นมากมากก่อนนะ อย่างเช่นพวกบ่วง พวกถ้วยอิหยัง พอเวลาแบบเผื่อเนาะ แบบน้องนุ่ง อ้ายเอื้อยน้องมาเนาะ สิได้มีถ้วยมีบ่วง อ่า แล้วก็หาไขควงเนาะ เพราะว่าจะเอาอันนั้นไปติดนะทุกคน อันนั้นไปติดในกำแพง พวกเราก็บ่กล้าเฮ็ดอิหยังแหน่อันนั้น ในกำแพงไปหมุนน็อตหมุนหยังในกำแพงเพื่อไว้บ่อนวาง ไว้บ่อนแขวนนะทุกคน บ่อนแขวนพวกแขวน แขวน อ่า แขวนหม้อ แขวนกระทะอิหยังมันจั่งแบบ ที่ เพราะว่าพื้นที่เราน้อยนะ เราไว้แขวนใน แขวนในกำแพง กำแพงดีกว่าเนาะทุกคน เอ้ย เว้าติดติดขัดขัดขอโทษขออภัยเด้อจ้า นี่ที่แรกว่าสิเอาแนวแขวนแบบนี้เนาะไป แต่ว่าลืมไปว่าแบบห้องเช่าเราบ่ค่อยกล้าเฮ็ดอิหยัง เพราะว่าคันไปเฮ็ดอิหยังมันสะเทือน ย้านตึกมันอิหยังมันหลายหลายอย่างเป็นห้องเช่าหั้นนะ เราเอาอันติดดีกว่าเนาะ มันสิปลอดภัยกว่านะ แล้วก็บ่ได้รบกวนคนอื่นเขาเนาะจ้ะทุกคน อ่า เราก็เอาอันติดไปแล้วจ้า ใน ใน ยอมรับเลยว่าในร้านทุกอย่างยี่สิบนี่มีทุกอย่าง บ่ได้แค่ว่าทุกอย่างยี่สิบนะ อันนี้ชื่อร้านของเขาเนาะ แต่ว่าของข้างในนะมีหลายมากมากเลยเนาะ มีหลายที่จะให้ซื้อ มีหลายที่จะให้เลือก มีแบบหลายหลายอย่างที่เราต้องการเนาะ และคนก็เต็ม บ่ได้ว่ามีแค่เรา มีหมอนพร้อมเนาะ หมอนใบละร้อย แต่ก่อนออนก็ซื้อกันได้หมอนใบนี้ใบละร้อยละร้อยเนาะ ซื้อไปใช้ นี่ มี โอ้โห ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ถูกใจออนอย่างมากเลยนะทุกคน <laughs> ถูกใจบ่หยัง ถูกใจมันมีตะแกรง มี โอ้โห มีหลายอย่างอะ มีถ้วย มีบ่วง อ่ะ ตอนนี้ก็ไปหาหลายอย่างแล้วเนาะ จักสิเอาหยังกันแน่ สรุปแล้วเอาถ้วยดีกว่า เพราะว่าลืมถ้วย โอ้ย ถ้วยก็ทุกคนเบิ่งแหน่จ้าทุกคน ถ้วยก็งามงาม พวกกาวพวกหยังก็มีเนาะ ยังเลือกอยู่นะว่าออนจะเอาอันใด ออนก็ได้ ได้แก้วและได้ถ้วย ได้ ได้จานสองใบเนาะ ออนเลือกเอาแล้วก็ถ้วยใบหนึ่ง เอา เอาไปส่ำอันนั้นที่แบบ เอาไปตอนมันจำเป็น แล้วก็เอาไปยังบ่หลายก่อนเนาะ เอาไปใช้ก่อนนะ แต่ว่าในห้องก็มีแล้วแหละสองใบ <laughs> มีบ่ได้หลาย นี่เลยจ้าทุก นี่แหล้วเนาะ เราก็เอาบอกว่า อ่า ให้พ่อค้าเพิ่นนับเนาะ ผู้ของที่เอานะ <laughs> บ่ได้ธรรมดาเด้อเด้อ ออนก็ได้เนาะ เพราะว่าซื้อของ ซื้อของเข้าในครัวก็ อื้อหือ เหมือนแบบเริ่มต้นใหม่หลายๆอย่างเลยนะทุกคน ซื้อหลายแต่ก็เออดี บ่วงก็ซื้อเป็นโหลเลยจ้ะทุกคน <laughs> บ่วงก็เนาะ โหลหนึ่งสะ อ่า ห้าสิบบาทเนาะ ก็ได้ถ้วยหนึ่งใบ ได้จานสองใบ ได้แก้วกินกาแฟให้แฟนหนึ่งใบเนาะ แล้วก็ได้ตะหลิวได้จองนะ ได้แนวใส่บ่วงใส่หยังนำ ขนาดซื้อส่ำนี้ก็ยังเบิดสามสี่ร้อย เบิ่งติล่ะทุกคน <laughs> นี่แหละเนาะ ซื้ออันนี้ไป นี่ทุกคน หน้าคนกับหน้ากับกระทะผู้ดีประมาณเที่ยงกันเนาะ ก็เลยถามแฟนได้หยังแหน่ โชว์ดูหั้นนี่เนาะ ได้อันนี้เพิ่นว่า โอ้โห เต็มเลย ป้าลืมหม้อนะ มาเอาหม้อต่อเนาะ หม้อสามร้อยบาท
จ้าทุกคนเนาะ เฮามาซื้อของ มื้อนี้จะเฮ็ดข้าวปุ้นแซ่บๆให้สามีกินเนาะ อีเพิ่นได้หม้อได้หยังพากันถือเมือ <laughs> ไปไปไป <laughs> ไปไป เมือฮอดห้องเฮา
นี่เลยจ้าทุกคนที่ออนได้ไปตลาดไปซื้อมาเนาะ อ่ะ หม้ออันหนึ่งเนาะ หม้อกับฝาแต่ก็กระปุก โอ้โห ออนจะได้เป็นแม่ครัวอย่างเต็มโตแล้วนะ <laughs> หลังจากที่ซื้อกินเนาะ อันนี้ก็อันละสามสิบบาท นี่ อันบ่แพงเลยเนาะ แบบ อันนี้ก็ห้าสิบบาท บ่วง แล้วก็แนวติดไปไว้แขวนไว้หยังเนาะ ที่สำคัญได้ถ้วยลายน่ารักน่ารักมากเลยทุกคน <laughs> ออกมาแล้วดีใจดีใจเนาะ ได้จานของ โอ้โห ขาดบ่ได้เลยนะทุกคน นี่จ้า เอาไว้พักจังซี่เนาะ ไว้พักแบบนี้ โอ้ ว่ามาแล้ว อันนี้เนาะทุกคน ไม้แขวนเนาะ ไม้แขวน แล้วก็แบบว่ามาอยู่เฮิงแล้วแต่ยังบ่ได้มีอิหยังนะ เพราะว่าซื้อที่ใส่
ที่ใส่ถ้วยบวงอ่ะที่ใส่ที่ใส่บวงเนาะที่ใส่บวงใส่ส้อม แล้วก็ออนก็ได้ซื้อผักมื้อนี้นะทุกคนมื้อนี้ออนจะเฮ็ดขนมจีนเนาะทุกคนออนก็ซื้อผักซื้อหยังมาซื้อกะทิแป้งนัวมักพริกมาหลายๆอย่างนะทุกคน ก็เบิดประมาณห้าร้อยกว่าเนาะโอเคเนาะจ้ะทุกคนออนที่สำคัญเนาะขาดบ่ได้ก็คือขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ที่สนับสนุนออนเนาะทุกๆคนเลยบ่ว่าทาง พี เอฟ ซี จะ เป็นคนไทยหรือต่างประเทศหรือ ประเทศใดก็แล้วแต่เนาะออนก็ต้องกราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เฮ็ดให้ออนได้มีเท่าทุกวันนี้เนาะเพราะว่า
ขาดหม้อหุงข้าว
อ่า <laughs> เหลือแต่หม้อหุงข้าวบ่เป็นหยังแค่นว่าขาดหม้อหุงข้าวบ่เป็นหยังเนาะสิแต่ว่าออนก็ค่อยๆทยอยซื้อไปนะทุกคนออนออนก็ค่อยค่อยทยอยซื้อบ่ซื้อรวดเดียวเลยเนาะเพราะว่าเราก็บ่ได้มีเงินอิหยังหลายขนาดนั้นเนาะเพราะว่าออนก็ได้มาจากได้มาจาก พี เอฟ ซี คอยสนับสนุนเนาะและก่อนอื่นออนก็ต้องขอขอบคุณประเทศไทยและคนไทยที่มีงานดีๆให้ออนเฮ็ดมีอ่าสังคมดีๆแล้วก็การใช้ชีวิตคือส่ำบ้านตัวเองเลยมีความสุขหลายๆเนาะตอนนี้ออนต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ออนหลายๆเด้อจ้าไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย